ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีแซมซายแม่ป้าบังปะโอนสุผู้สุคนครับ หลังจากที่ห่างหายในการถ่ายคลิปหลายวันอยู่เนาะ พอดีติดภารกิจสูบน้ำออกจากนาเนาะ อีกนาหนึ่งน้ำมันเยอะเกินครับ มันท่วมท้องมัน มันก็เลยจำเป็นต้องสูบออก นาฝั่งนู้นเป็นงานลึกเนาะ ก็ไม่รู้ นาคนอื่นเขาให้ทำก็เลยทำ ไม่คิดว่ามันจะผิดพลาดมหันต์เลย น้ำ <coughs> มันเป็นงานลึกแล้วน้ำมันระบายไม่ออกเนาะ ต้องใช้เครื่องสูบอยู่ 3-4 วันเนาะ สูบจนเครื่องระเบิดเลย ตอนนี้ก็พามาชมข้าวนาอิแตะพาซิ่งครับนี่ ฝั่งนี้คือนาสามครับ นาซ่อมเนาะ ซ่อมข้าวแค่ต้นเดียว ข้าวต้นเดียวเราเอามาแปะๆ ไว้ นั่นก็ แตกกีบแตกกอออกรวงครับ ห่างๆ ครับ มาตรงมาเต็งครับ นาพันไร่ของอิแตะพาซิ่งนี่ครับ ก็ถือว่าบ่ผ่านปานใดครับ เอาเท่าเอาที่เอาได้เนาะ พอดีน้ำมันเริ่มแห้งครับ ว่าจะให้มันได้หมากได้ผลได้เม็ดเต็มฮวงแน่ ได้ข้าวเต็มเมล็ดแน่เนาะ อย่าให้มันเป็นลีบหลาย ก็เลยต้องสูบน้ำใส่ครับบัดนี้ อันหนึ่งสูบน้ำออก บัดนี้มาสูบน้ำใส่นาเพิ่นน้อยเพิ่นนี่ครับ นา 1 ไร่ของอิแตะพาซิ่งครับ ทำนาของยายเนาะ ก็เริ่มสอดมาเนี่ย อันนี้ก็บ่ทันสอดก็มีครับนี่ เฮ้ย ข้าวที่เอามาซ่อมเนาะ อันนี้ก็ออกรวง อันนี้ก็ยังนั่งแต่แหน่อยู่ครับนี่ เตี้ยมอต่อครับ จักมันเป็นนำปุ๋ยบ่พอหรือว่ามันเป็นอะอีหยังเนาะ ก็ปุ๋ยก็ใส่หลายเติบอยู่ครับ หรือมันบ่ถืกสูตรเลยบ่ครับ ก็ต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ ครับ แต่ว่าปีนี้ข้าน้อยเองก็ถือว่าลงมือเฮ็ดแบบเต็มที่แล้วเนาะ คิดว่าเอาให้มันเต็มที่ มันจะได้หมากได้ผลขนาดไหนก็ต้องรอชมตอนที่มันหางเหลือง ข้าวหางเหลืองแน่แล้วก็เบิ่งหมากเบิ่งผลมันเนาะ มันสิเต็ม มันสิมีลีบบ่ มันจะลีบ เม็ดลีบจะเยอะไหมเนาะ แต่ข้าวขาวก็บ่ปานใดครับ บ่ค่อยมีนะ ข้าวรวงขาวเนาะ แต่ของเจ้าอื่นตอนนี้ก็ประมาณกลางเดือนนี่จะได้เก็บเกี่ยวแล้วครับ ข้าวเพิ่นหางเหลืองเมิดแล้วครับ รวงข้าวเพิ่นหางเหลืองเมิด แต่ของผมเองยัง อันนี้ก็นั่งต่อปอครับ นาของยายเนาะ ผมเฮ็ดนาเพิ่น ฝั่งนู้นผมก็ตั้งเครื่องสูบไว้ครับพุ้น สูบใส่นา 100 ไร่นี่ครับ คือให้มันมีน้ำแช่แหน่สักหน่อยก็ยังดีเนาะ เพราะว่ามันเป็นนาคล้ายๆ นาโนนเนาะ มันแห้งเร็วเนาะ น้ำนามันจะแห้งเร็วเกินไป แต่ก็น่าจะได้เป่าบ่วงอยู่นะครับ ปีนี้ เฮ็ดนาปังนาผืนนี้ก็น่าจะได้เป่าบ่วงอยู่ แต่ว่านางันเลิกนั่น จักสิถ่อจักสิแท้ครับ สูบน้ำแห้งแล้วน้ำของลงมาอีกคือเก่าครับ นาที่ผมเฮ็ดในจุดนั้นเนาะ เป็นงานลึกเนาะ เดี๋ยวผมมันออกรวงจั่งใด เดี๋ยวผมจะไปถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะ กะผมบ่มีวิชาการหยังเกี่ยวกับบรรยาย <coughs> ต้นข้าวเนาะ ก็มาพาให้ชมรวงข้าวกำลังออกรวงเฉยๆ เนาะ ก็มาชมท้องไร่ท้องนาเนาะ หลังจากที่บ่ได้ถ่ายคลิปข้าวน้ำนาปังปานใดเนาะ อันนี้ก็เป็นข้าวมะลิ 105 เนาะ เดี๋ยวผมจะออกไปแล้วไปถ่ายคลิปตรงที่ข้าวที่หางเหลืองสุกพร้อม กลางเดือนนี้ก็น่าจะได้เก็บเกี่ยวกันแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะออกไปถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะ ตอนนี้ก็เบิ่งข้าวของนาอีแตะพาซิ่งครับ นายาย ขอเพิ่นเฮ็ด 1 ไร่ พอได้เป่าบ่วงก็เอาเพิ่นว่า ครับ บัดนี้มาเบิ่งนาอ้ายทิดใหญ่ผมครับ อ้ายทิดเคน นี่ครับปัญหา โอ้ ในกล้องอาจจะเขียวเด้อ แต่มองตาเปล่านี่เหลืองครับ ก็บ่รู้ว่ามันข้าวบ่พอปุ๋ยหรือจั่งใดครับ นี่ของอ้ายทิดเคนเนาะ นี่ครับ ข้าวเพิ่นพอปานกันกับของผมครับนี่ แต่อาจจะของอ้ายทิดเคนน่าจะดูดีกว่าของผมแหน่สักหน่อยหนึ่งนี่ครับ บางครั้งมันอาจจะเสมอกว่าของผมเนาะ แต่ต้นแหน่ก็ยังเป็นกีบอยู่ครับ บ่ทันเต่งมานอิหยังเลยครับนี่ ของอ้ายทิดใหญ่เนาะ อันนี้ก็เป็นนาเพิ่นขอเฮ็ดเขาครับ แต่ว่าเป็นราคาเช่ากันเนาะ เขาว่าเนี่ยล่ะ แต่ผมก็บ่รู้ว่าเขาประมาณไหนเนาะ นี่ครับ นาอ้ายทิดใหญ่ผม โอ้ย มันบ่พอปุ๋ยเลยจั่งใดครับนี่ ข้าวมันต้องใส่ปุ๋ยอีกคือจั่งใดผมก็บ่แน่ใจ มันใส่บ่ได้ละมั้ง มันสิถอกขาวเนาะ นี่ครับ มันเป็นข้าวแคะแก่นเนาะ เป็นข้าวเตี้ย ข้าวแคะแก่น ในคันนานี่ เลาะคันนานี่ก็คือบ่ขึ้นเลยครับนี่ ข้าวอ้ายทิดใหญ่ไม่ขึ้นเลย ส่วนของผมเองกับฝั่งนี้ก็นี่ครับ ทั้งหญ้าทั้งข้าว เป็นมาตงมาเต็ง มาลงมาเลงห่างๆ ครับนี่ <laughs> ชมเบิ่งข้าวว่ามันสิพอได้เป่าบ่วงบ่ เดี๋ยวไปชมอีกฝั่งหนึ่งครับ มาชมอีกฝั่งหนึ่งของคันนาแดนเนาะ ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นผงดำเนาะ เพิ่นฉีดผงดำนี่ครับ แนวเดียวกันนี่ของเพิ่นก็จะหางเหลืองแล้วครับนี่ ของเพิ่นเม็ดข้าวก็จะหางเหลืองแล้วนี่ รวงข้าวก็ใหญ่อยู่ครับนี่ โอ้ เริ่มจะพรึบแล้วครับนี่ ส่วนของอิแตะพาซิ่งก็จะประมาณนี้ครับนี่ อันนี้ของฝั่งอิแตะพาซิ่งเนาะ รวงข้าวก็จะประมาณนี้ สำหรับข้าวตรงที่จุดมันสวยๆ หน่อยก็ จุดมันขี้เหร่ก็ดูไปแล้ว ดูจุดสวยๆ หน่อยเนาะ ก็พอฝั่งนี้ก็พอเบิ่งพอแยงอยู่ครับ รอแต่มันเต่งตึงนะ แต่ฝั่งของบ่าวจิตนี่เริ่มหางเหลืองแล้วครับนี่ นาเพิ่นเริ่มหางเหลืองแล้ว ของผมก็ทยอยซอดขึ้นมาเนาะ ทยอยออกรวงขึ้นมาแล้ว เนี่ย ผมก็ได้เอาน้ำเข้าไว้อีกเนาะ เผื่อว่ามันมีความชุ่มชื้นหน่อย แล้วก็จะให้เม็ดมันเต่งตึงหน่อยเนาะ อย่าให้มันแห้งเกินไปน้ำ เดี๋ยวค่อยข้าวมันเต็มเม็ดเต็มหน่วย แล้วก็ออกหางเหลืองแล้วก็ปล่อยยาวเลยทีนี้ ไม่ต้องการน้ำแล้วครับ มันก็จะห่างๆ เหิงๆ หน่อยเนาะ มาตรงมาเต็งนะ มันก็มีข้าวผสมผสานปนเปไป สำหรับข้าวที่เราเอามาซ่อมมาสาม จะเห็นหมากเห็นผลขนาดไหนก็รอติดตามกันครับ บางครั้งผมอาจจะเรียนรู้แบบใส่ปุ๋ยบ่ทันมันเนาะ บ่ทันข้าวที่มันจะเจริญเติบโตจั่งซี้แหมครับ ใส่ปุ๋ยบ่ได้จังหวะ บ่ได้ซบมันเนาะ ข้าวฝั่งบ่าวจิตนี่เพิ่นก็ มันก็ถือว่า แนมเบิ่งก็พอเบิ่งพออันนั้นอยู่ครับ มันก็ห่างๆ เนาะ ผมก็จักสิเฮ็ดจั่งใด ข้าวมันบ่เกิดปานใดเนาะ เปรียบเทียบแล้ว แต่ข้าวนาปังนี่ ของผมเองก็แนมเบิ่งมันก็พอ ถือว่าพอใจครับ แต่ว่าดีนี่บ่ดีดอกครับ เพราะว่าข้าวมันซ้ำซ้อนเนาะ ต้นข้าวมันจะออกรวงไม่เสมอกัน อันนี้ก็ยังเป็นกีบเป็นตั้งหน่อยๆ อยู่ครับ อันนี้ก็ออกรวงมา ครับ นาพันไร่ของผม ก็จะประมาณนี้ครับ <coughs> รวงก็บ่ใหญ่ครับ เพราะว่าต้นข้าวมันเล็กเนาะ รวงมันก็เล็กไปด้วย ไม่ใช่ว่าต้นเล็กแล้วก็รวงใหญ่เนาะ มันก็สมกับที่มันเป็นรวงให้เราเนาะ เป็นรวงข้าว นี่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ